สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุตรดิตถ์จะพาทุกคนให้มารู้จักกับบริการใหม่ของกรมการจัดหางาน คือแพลตฟอร์มคนทำงานค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการสำหรับประชาชนคนไทยที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระ ทั้งแบบงานหลักและงานเสริม ให้มีแหล่งลงประกาศงาน เพิ่มโอกาสในการได้งาน มีรายได้ ที่สำคัญบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 1 พิมพ์ในช่องค้นหาว่า DOE e-Service ขั้นตอนที่ 2 ให้เลือกหัวข้อที่ 7 คนทำงานระบบอาชีพอิสระ คลิกเลือกลงทะเบียนเพื่อเป็นคนทำงานกับเรา ขั้นตอนที่ 3 ลงทะเบียนเป็นผู้รับงานอิสระ สำหรับขั้นตอนนี้จะเป็นการลงทะเบียนขั้นต้นเพื่อเข้าใช้ระบบ ระบบจะแสดงหน้าต่างนี้ให้ท่านกรอกข้อมูลพร้อมแนบเอกสารให้ครบ 9 ขั้นตอนในการลงทะเบียนเป็นผู้รับงานอิสระ มีขั้นตอนดังนี้ จากที่ท่านกรอกข้อมูลครบทั้ง 9 ขั้นตอนแล้ว ให้ท่านบันทึกข้อมูล และยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบและพิจารณาอนุมัติภายใน 2 วันทำการ ข้อความจะส่งมาทางอีเมลของท่าน ขั้นตอนที่ 4 ล็อกอินเข้าใช้งานในระบบ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัส OTP คลิกเลือกเข้าใช้งาน คลิกผู้รับงานอิสระ ขั้นตอนที่ 5 สร้างประกาศงาน กรอกข้อมูลของท่านให้ครบทั้ง 5 ขั้นตอน ระบบจะแสดงหน้าต่างนี้ให้ท่านคลิกตามลูกศรที่ชี้ไว้เลยนะคะ 5 ขั้นตอนในการลงทะเบียนสร้างประกาศงาน จากนั้นส่งประกาศงานให้เจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานตรวจสอบ โดยหากถูกต้องตามเงื่อนไข เจ้าหน้าที่จะอนุมัติประกาศงานภายใน 2 วันทำการ ประกาศงานของคุณถูกเผยแพร่บนแพลตฟอร์มคนทำงานแล้ว ผู้สนใจว่าจ้างจะเห็นประกาศงานของคุณ รอรับการจ้างงานได้เลย
Wow.
ช่องทางการติดต่อ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ